ลองจินตนาการดูนะครับ วันหนึ่ง อนาคตข้างหน้า โลกทั้งโลกมืดมิด ราวกับนรกมีจริงบนพื้นดิน เด็กตัวเล็กๆ อายุเพียงไม่กี่ปี ต้องถือมีดไว้ข้างตัวตลอดเวลา คนเห็นกันครั้งแรกไม่ได้ยิ้มทักทาย แต่จ้องกันด้วยความกลัวและเกลียด บางคนถึงขั้นกินเนื้อคนเพื่อเอาชีวิตรอด เหมือนไม่เหลือคำว่าคุณธรรม มนุษยชาติพังทลายลงจนแทบไม่เหลือเขาเดิม แต่เชื่อไหมครับ พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องอนาคตอันโหดร้ายแบบนี้ไว้แล้ว และยังเล่าต่อด้วยว่า จากก้นเหวนรกมนุษย์นี่เอง โลกจะค่อยๆกลับมาสว่างอีกครั้ง จนกลายเป็นยุคทองที่สวยงามที่สุด และในยุคนั้นเอง พระศรีอารีจะลงมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ คือเหตุการณ์บนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ในชมพูทวีปโบราณ วันที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าอนาคตของมนุษย์ ตั้งแต่ความเสื่อมที่สุด ไปจนถึงวันที่เราได้พบพระศรีอารี ใต้ต้นลงโลด พร้อมกันในงานธรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่เรียกว่า ชุมนุมใต้ต้นไม้ใหญ่สามครั้ง บนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในอินเดียโบราณ หมอกลอยอ้อยอิ่งล้อมรอบยอดเขา แสงคล้ายทองคำสาดลงมาจากท้องฟ้า ปกคลุมทุกใบไม้ ทุกก้อนหิน ให้ดูเหมือนถูกชำระด้วยแสงสว่างบริสุทธิ์ ตรงกลางลานบนยอดเขา พระพุทธเจ้าประทับนั่งบนอาสนะสูง พระวรกายเหมือนแสงเมตตาที่จับต้องได้ รอบพระองค์เต็มไปด้วยพระโพธิสัตว์ ภิกษุ เทวดา นาค ยักษ์ และสรรพสัตว์จากสารทิศ ทุกดวงตาจ้องมองไปยังพระพักตร์อย่างสงบ โลกทั้งโลกเหมือนหยุดนิ่ง เหลือเพียงสายตาเปี่ยมเมตตาของพระพุทธเจ้า และธรรมะสำคัญยิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผย บรรยากาศเงียบจนแทบไม่มีใครกล้าขยับตัว ราวกับทุกฝีเท้าจะดังเกินไปสำหรับช่วงเวลานี้ แล้วพระโพธิสัตว์รูปหนึ่งก็ลุกขึ้นจากที่นั่งในหมู่ชน พระวรกายอ่อนโยนสง่างาม ทุกย่างก้าวเหมือนเหยียบลงบนดอกบัว อาภรณ์และเครื่องประดับเปล่งประกายอ่อนๆใต้แสงพระพุทธเจ้า พระองค์เดินไปเบื้องหน้าพระพุทธเจ้า คุกเข่าลง ประนมมือ ก้มกราบด้วยความเคารพสูงสุด พระโพธิสัตว์องค์นั้นคือ พระศรีอารี ผู้ที่พระพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์แล้วว่า ในอนาคตอันยาวไกลข้างหน้า จะลงมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไป แทนพระสมณโคดมนำหมู่สัตว์พ้นทุกข์ พระศรีอารีเงยหน้าขึ้น ในดวงตาเต็มไปด้วยความเมตตาต่อสัตว์โลกในอนาคต ราวกับมองเห็นแล้วว่า อีกหลายล้านปีข้างหน้า ผู้คนจะต้องทนทุกข์ทรมานแบบไหน โลกจะปั่นป่วนเพียงใด พระองค์เอ่ยถามด้วยเสียงชัดเจน อ่อนโยน แต่ก้องสะท้อนทั่วหมู่ชนว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงเป็นผู้นำทางของสัตว์ทั้งสามภพ เป็นบิดาผู้เมตตาของสัตว์ทั้งสี่ประเภทที่เกิดมา วันนี้พวกเราโชคดีอย่างยิ่ง ได้เกิดทันในยุคที่พระองค์ยังประทับอยู่ในโลก ได้ฟังธรรม ได้มีโอกาสปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น แต่เมื่อถึงวันที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน การแห่งธรรมะจะค่อยๆเปลี่ยนไป จากยุคที่ธรรมรุ่งเรือง สู่ยุคที่เหลือเพียงรูปรอย และสุดท้ายเป็นยุคเสื่อมถอยยาวนาน ลูกใคร่รู้ยิ่งนักว่า เมื่อถึงยุคเสื่อมที่สุดนั้น โลกนี้จะกลายเป็นอย่างไร ผู้คนจะคิดอย่างไร ใช้ชีวิตอย่างไร เขายังจะมีโอกาสได้ยินธรรมแม้เพียงประโยคเดียวหรือไม่ ยังมีหวังหลุดพ้นอยู่บ้างหรือเปล่า มนุษย์ที่หมุนวนอยู่ในวัฏสงสาร ในที่สุดชะตากรรมจะไปจบลงที่ตรงไหน ขอพระองค์ทรงเมตตาเล่าเรื่องราวเหล่านั้นให้พวกเราฟัง เพื่อให้สาวกในวันนี้และสัตว์โลกในอนาคตได้รู้ที่มาที่ไปของชะตากรรมมนุษย์อย่างถ่องแท้ คำถามของพระศรีอาริย์เหมือนก้อนหินใหญ่ตกลงในทะเลสาบสีทองที่นิ่งสงบ ทำให้หัวใจของผู้ฟังทุกดวงไหวสะเทือน ใช่ อนาคตจะเป็นอย่างไร นี่คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้ สายตาทั้งหมดหันไปที่พระพุทธเจ้า เหมือนดอกทานตะวันที่หันตามดวงอาทิตย์โดยไม่ต้องนัดหมาย สีหน้าของพระพุทธเจ้าที่เคยมียิ้มเมตตาอยู่เสมอ ดูสงบลง ลึกซึ้งขึ้น แฝงทั้งความกรุณาและความสะเทือนใจ พระองค์ทอดพระเนตรมองพระศรีอาริย์เหมือนมองผ่านกาลเวลาอันยาวไกล เห็นภาพของโลกอนาคตชัดเจนราวกับอยู่ต่อหน้า ครู่หนึ่ง พระองค์จึงตรัสขึ้น เสียงนุ่มนวลแต่แฝงด้วยพลังมหาศาล ดีแล้วดีแล้วศรีอาริย์เอ๋ย ที่เจ้าถามถึงชะตากรรมของสัตว์โลกในอนาคต นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวกับสรรพชีวิตนับไม่ถ้วน วันนี้เราจะเล่าให้พวกเจ้าได้ฟังอย่างละเอียด แต่ต้องไม่ฟังเพียงเพราะอยากรู้เรื่องราวไกลตัว ให้ฟังแล้วย้อนกลับมามองใจตัวเอง ว่าทุกการเลือกในปัจจุบันกำลังร่วมกันสร้างอนาคตแบบไหนอยู่ พระองค์ตรัสต่อว่า หลังจากเราดับขันไปแล้ว ธรรมะที่เราฝากไว้ในโลกจะผ่านสามช่วงใหญ่ ๆ ช่วงแรก ราว ห้าร้อย ปีแรก เรียกว่ายุคที่ธรรมมั่นคง ในยุคนั้นสาวกของเราเคร่งครัดในข้อวัตร รักษาศีลอย่างประณีต ตั้งใจปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นจริง ๆ มีผู้บรรลุธรรมจำนวนมาก ต่อมาจะเข้าสู่ยุคที่สอง ยาวนานประมาณ หนึ่งพัน ปี ในยุคนั้นรูปรอยของธรรมยังอยู่ มีวัดวาอาราม มีพระพุทธรูป มีคัมภีร์ ผู้คนยังเคารพพระรัตนตรัย แต่ผู้ที่ปฏิบัติจริงจนหลุดพ้นจะน้อยลงมาก ธรรมะในยุคนั้นเหมือนพระจันทร์กลางวัน ยังมองเห็นแต่แสงไม่รอดแรงเหมือนดวงอาทิตย์ตอนเที่ยง จากนั้นจะเข้าสู่ยุคยาวนานมาก เรียกว่ายุคเสื่อมของธรรม กินเวลายาวหลายหมื่นปี ในยุคนั้น ธรรมะยังมีชื่อ ยังมีรูปร่างบนตัวหนังสือ แต่แสงและพลังของธรรมจะเบาบางลงอย่างมาก และในยุคนั้นเอง โลกและหัวใจของผู้คนจะเปลี่ยนไปอย่างหนักที่สุด ท่านพระอานนท์ซึ่งยืนอยู่ไม่ไกล เมื่อได้ยินคำว่ายุคเสื่อมของธรรม ใบหน้าก็เคร่งเครียดขึ้นทันที ท่านถามขึ้นด้วยความเคารพว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในยุคเสื่อมของธรรม โลกจะเป็นอย่างไร จนเรียกว่ายุคนั้น อะไรทำให้พระองค์ถึงตรัสด้วยสีหน้าเศร้าลึกซึ้งเช่นนี้ พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรมองพระอานนท์แล้วตรัสด้วยเสียงปนถอนหายใจเบาๆ ต้องจำไว้อย่างหนึ่ง ธรรมะเองไม่เคยเสื่อม ธรรมเป็นความจริงนิรันดร์ สิ่งที่เสื่อมคือใจของสัตว์โลก เมื่อใจหมู่ชนหม่นหมอง โลกที่เขาอยู่ก็พลอยมืดมนไปด้วย การเสื่อมจะเริ่มจากภายในหมู่สงฆ์ก่อน ภิกษุในยุคเสื่อม ส่วนหนึ่งจะลืมเหตุผลที่บวช ไม่ได้เอาการหลุดพ้นเป็นเป้าหมาย แต่เอาชื่อเสียงและผลประโยชน์มาเป็นตัวนำ เขาจะไม่สนใจการศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้ง ไม่ชอบอยู่ในที่สงบเพื่อภาวนา แต่กลับทุ่มเวลากับเรื่องวัดใหญ่ วัดหรู วัตถุ และตำแหน่ง เขาจะสวมจีวรสวยงาม อยู่ในวัดที่ใหญ่โต แต่ใจห่างออกจากความเรียบง่าย ความจริงใจ บางรูปจะใช้ธรรมะเป็นสินค้า ใช้บทสวด คาถา หรือพิธีกรรม เพื่อแลกกับเงินและสิ่งของ บอกญาติโยมว่าไม่ต้องลำบากรักษาศีล ไม่ต้องเจ็บตัวฝึกใจ แค่ถวายเงินมากๆ เดี๋ยวอาตมาจะทำพิธีให้ ล้างกรรมให้ ดลบันดาลโชคลาภให้ ในขณะเดียวกัน ผู้ปฏิบัติจริงๆ ที่อยู่เงียบๆ ตามป่าเขา รักษาศีล ภาวนาอย่างไม่โอ้อวด กลับจะถูกมองว่าเชย ไม่เข้ากับยุค ถูกนินทา กีดกัน และโดนมองว่าไร้ค่า เมื่อได้ยินถึงตรงนี้ ท่านพระมหากัสสปะ ผู้ขึ้นชื่อเรื่องความเพียรและความเข้มงวด ขมวดคิ้วทันที ท่านกราบเรียนถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในยุคที่หมู่สงฆ์ส่วนใหญ่เสื่อมลงเช่นนั้น ภิกษุที่ยังรักษาศีลอย่างบริสุทธิ์ ปฏิบัติจริง เขายังมีความหมายอยู่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสตอบด้วยแววตายอมรับ มีความหมายอย่างยิ่ง ในยุคเสื่อม ภิกษุที่ยังรักษาศีลปฏิบัติจริง แม้จะมีไม่มาก แต่เปรียบเหมือนดอกบัวผุดขึ้นในหนองน้ำเน่า เขาอาจไม่เป็นที่รู้จักของคนในเมือง อาจไม่มีชื่อเสียงอะไร แต่แสงจากคุณธรรมของเขาช่วยค้ำจุนโลกไว้ได้ การปฏิบัติของเขามีอานิสงส์มากกว่ายุคแรกพันเท่า เพราะเขาทำดีในยุคที่ทุกอย่างถ่วงเขาไว้ ไม่ใช่ในยุคที่ทุกอย่างส่งเสริม เขาคือแสงเล็กๆ ที่ช่วยชะลอไม่ให้ความมืดกลืนกินโลกเร็วเกินไป จากนั้นพระพุทธเจ้าเล่าต่อถึงชาวบ้านในยุคเสื่อม เมื่อผู้นำทางจิตวิญญาณส่วนหนึ่งหลงผิด ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะหลงตาม เขาแยกไม่ออกว่าใครคือครูแท้ ใครคือคนใช้ชื่อธรรมะเพื่อแสวงหาผล เขาจะหลงเชื่อคนที่พูดเก่ง สร้างภาพเก่ง แสดงอิทธิฤทธิ์หลอกตาเก่ง แต่กลับไม่สนใจผู้เงียบๆที่ค่อยๆสอนให้เขาลดความโลภ ความโกรธ ความหลง ความเชื่อในยุคเสื่อมจะกลายเป็นการต่อรองผลประโยชน์ ไปวัดเพื่อบนบาน ขอให้รวย ขอให้ได้ตำแหน่ง ขอให้ลูกสอบผ่าน แต่ไม่คิดจะลดนิสัยเสียของตนเอง พระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ถูกมองเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ซื้อใจได้ ยิ่งคนจำนวนมากจะเริ่มไม่เชื่อเรื่องผลของทำดีทำชั่ว เพราะเขาเห็นคนชั่วบางคนรวย เห็นคนดีบางคนลำบาก เขาจึงสรุปง่ายๆว่าทำดีไปก็เท่านั้น ทำชั่วก็ไม่เห็นเป็นอะไร ค่านิยมในสังคมจะกลับด้าน ความซื่อสัตย์เมตตาถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ ความเจ้าเล่ห์เห็นแก่ตัว เอาเปรียบคนอื่น ถูกมองว่าเก่ง ฉลาด น่าชื่นชม ในบรรยากาศแบบนี้ ใจคนทั้งโลกจะค่อยๆแข็งกระด้างขึ้นทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสพลางกวาดสายตามองรอบๆเขา เมื่อใจหมู่ชนหม่นหมอง ธรรมชาติและโลกภายนอกก็จะเสียสมดุล ภัยธรรมชาติจะเกิดบ่อยขึ้น น้ำท่วม ภัยแล้ง ไฟไหม้ครั้งใหญ่ ลมพายุ แผ่นดินไหว เกิดถี่และรุนแรงกว่าที่เคยมีมา ผืนดินจะแห้งแล้ง อาหารขาดแคลน ผลพืชที่เคยอุดมสมบูรณ์จะลดลง เพราะมนุษย์ไม่รู้จักพอ ทำลายป่า ทำลายแหล่งน้ำ ปล่อยพิษสู่ดินและอากาศไม่หยุด โรคใหม่ๆจะปรากฏขึ้น แพทย์หาวิธีรักษาเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เพราะต้นเหตุที่แท้จริงไม่ใช่อยู่แค่ในร่างกาย แต่ฝังอยู่ในใจที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความโลภ ความกลัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะแตกสลาย ลูกมองพ่อแม่แก่ๆเป็นภาระ อยากผลักไสออกไปให้พ้นตัว สามีภรรยาขาดความซื่อสัตย์ไว้วางใจ พร้อมจะทิ้งกันเพราะเรื่องเล็กน้อย เพื่อนกันพร้อมหักหลังกันเพราะผลประโยชน์ สังคมจะเต็มไปด้วยความระแวง ไม่มีใครไว้ใจกันได้เต็มร้อย พระองค์เล่าต่อว่า ในยุคนั้นอายุขัยของมนุษย์จะค่อยๆสั้นลง ตอนแรกอาจยังอยู่รอบๆ เจ็ดสิบ ปี แล้วจะลดลงมาเรื่อยๆ เหลือ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ จนในที่สุดเหลือเพียงประมาณ สิบ ปีเท่านั้น คนจะตัวเล็กลง ใจแคบลง หน้าตาหมองหม่น เต็มไปด้วยความเครียดและโกรธ เหมือนถูกไฟในอกเผาตลอดเวลา ถึงแม้เทคโนโลยีจะพัฒนา สร้างเครื่องที่ทำให้เดินทางได้เร็ว มองเห็นคนที่อยู่ไกลเป็นพันๆกิโลได้ สื่อสารกันได้ในพริบตา แต่แทนที่เทคโนโลยีจะให้ความสุข กลับยิ่งทำให้คน พระสารีบุตรลุกขึ้น ประนมมือถามด้วยเสียงหนักแน่นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในยุคที่มืดมนเช่นนั้น พระธรรมจะดับลงไปเลยหรือไม่ ไม่มีช่องว่างให้ความหวังของสัตว์โลกเลยหรือ พระพุทธเจ้า แววพระเนตรสว่างขึ้นเล็กน้อย ต้องจำให้ดีนะสารีบุตรเอ๋ย แม้โลกจะเสื่อม แต่ธรรมะจะไม่หายไปในทันที จะค่อยๆถูกลืม ถูกบิดเบือน ถูกละเลย คัมภีร์สำคัญลึกซึ้งบางเล่มจะหายไปก่อน เพราะจิตของคนยุคนั้นรับไม่ไหว ลึกเกินกว่าจะเข้าใจ สุดท้ายจะเหลือธรรมะง่ายที่สุดทางเดียว คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เพียงการเอ่ยนามด้วยศรัทธาก็กลายเป็นสะพานพาข้ามภพข้ามชาติได้ ในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนธรรมดับสิ้น ยังจะมีคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าพิเศษองค์หนึ่ง ที่ใครระลึกถึงด้วยใจจริง ก็จะได้ข้ามจากโลกที่เสื่อมไปสู่แดนที่บริสุทธิ์ แต่เมื่อแม้เสียงระลึกถึงสุดท้ายนี้หายไปจากโลกแล้ว โลกก็จะเข้าสู่ช่วงมืดสนิท ไร้แสงธรรมโอบอุ้มอย่างแท้จริง เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ ยอดเขาทั้งลูกเหมือนจะเงียบลงไปอีกขั้น ลมสงบ เสียงนกหายไป ทุกคนกำลังก้มมองหัวใจตัวเอง และคิดเงียบๆว่า แล้วเราล่ะ ตอนนี้กำลังเพิ่มความสว่างของโลก หรือกำลังผลักโลกเข้าใกล้ยุคเสื่อมเร็วขึ้น พระศรีอาริย์ถามต่อด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เมื่อธรรมดับไปจากโลกช่วงหนึ่ง มนุษยชาติจะเป็นอย่างไรต่อไป นั่นใช่จุดจบของมนุษย์หรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงยิ้มบางๆ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดลึกสุดของความตกต่ำ จุดที่ทุกข์มากจนไม่เหลือที่ให้ถอย ในจุดนั้นเอง เมล็ดแห่งการเริ่ม พอแล้ว เราไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้ว เขาจะหนีเข้าไปอยู่ในป่าลึก เห็นคนด้านนอกยังฆ่าฟันกันไม่หยุด ในใจจะเกิดความสงสารและหวาดกลัว เขาจะเริ่มพูดกับกันและกันว่า เราหยุดฆ่ากันเองได้ไหม ถ้าเรายังฆ่ากันแบบนี้ เราจะไม่มีวันหลุดจากความทรมานนี้เลย เมื่อเขาลองวางอาวุธ ไม่ฆ่ากันเอง เขาจะพบสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คือใจที่เบาลง ความกลัวในตัวลดลง เขาเริ่มพอแบ่งอาหารเพียงเล็กน้อยให้กันได้ เมล็ดเล็กๆของความเมตตา จะถูกจุดขึ้นท่ามกลางความมืดสนิทนั้นเอง เมล็ดเดียวแต่มีพลังจะเปลี่ยนโลกทั้งโลกในภายหลัง พระพุทธเจ้าตรัสต่อว่า เมื่อคนรุ่นนั้นเริ่มไม่ฆ่ากัน ลูกหลานของเขาจะได้ผลของการไม่ฆ่า อายุไขจะเพิ่มจาก สิบ ปีเป็น ยี่สิบ ปี เมื่อเขาเห็นว่าการไม่ฆ่าทำให้ชีวิตดีขึ้น เขาจะเริ่มเพิ่มการรักษาอย่างอื่น เช่น ไม่ขโมย ไม่ล่วงเกินผัวเมียคนอื่น ไม่หลอกลวง ไม่เสพสิ่งมึนเมา ทำให้ขาดสติ ทุกครั้งที่มนุษย์ทั้งโลกโดยรวม หันมาร่วมกันรักษาเพิ่มอีกข้อ อายุไขรวมๆจะเพิ่มขึ้น จาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ จาก สี่สิบ เป็น แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามกำลังของความดี เมื่ออายุไขและบุญร่วมกันเพิ่มขึ้น โลกจะค่อยๆเปลี่ยนไปอีกด้าน ดินจะกลับมาอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ใบหญ้าเติบโตดี ผลหมากรากไม้มีมากพอทุกคนกิน ภัยธรรมชาติจะลดลง อากาศหมสม ผู้คนมีหน้าตาสงบลง จิตใจอ่อนโยนขึ้น สังคมจะเริ่มกลับมาน่าอยู่ คนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้เกียรติกัน ปรับทุกข์พูดคุยกันได้อย่างจริงใจ โลกจะค่อยๆกลายเป็นเหมือนแดน เมื่อเจ้าตรัสรู้แล้ว เจ้าจะจัดงานทำครั้งใหญ่สามครั้ง ด้านนอกเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง งานทำทั้งสามครั้งนั้นจะชุมนุมคนมหาศาล ครั้งแรกเจ้าจะโปรดผู้คนที่เคยรักษาศีล เคยเคารพพระรัตนตรัยอย่างจริงใจในยุคของเรา แต่ยังไม่ทันบรรลุธรรมในชาตินี้ เพียงได้ฟังธรรมจากเจ้าอีกครั้ง เขาจะบรรลุธรรมอย่างรวดเร็ว เหมือนคนที่ขาดคำสุดท้ายของประโยค แล้วมีคนพูดเติมให้ครบ ครั้งที่สอง เจ้าจะโปรดผู้คนที่ในอดีต แม้ไม่เคยปฏิบัติจริงจัง แต่อย่างน้อยเคยทำอะไรเล็กๆน้อยๆ เคยยกมือไหว้พระด้วยใจเคารพแม้เพียงครั้งเดียว เคยเด็ดดอกไม้มาวางไว้หน้าพระพุทธรูปด้วยใจดี เคยมองเห็นเจดีย์แล้วรู้สึกปีติในใจ เคยทำบุญเล็กๆน้อยๆ แม้เพียงเศษเงิน เมล็ดบุญเล็กๆเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นจนเขามีโอกาสได้ฟังธรรมจากเจ้า และหลุดพ้นในที่สุด ครั้งที่สามจะโปรดผู้คนที่มีบุญเชื่อมกับธรรมะน้อยที่สุด เช่น แค่เคยได้ยินเสียงสวดพุทธมนต์ผ่านหูโดยไม่ตั้งใจ เคยเห็นพระพุทธรูปหักพังข้างทาง แล้วแวบหนึ่งรู้สึกสงสารและเคารพ แม้เมล็ดนั้นจะดูเล็กมาก แต่ไม่เคยหายไปจากจิตลึกที่สุด เมื่อถึงยุคของเจ้า เมล็ดทั้งหมดที่เคยหว่านไว้จะค่อยๆงอกขึ้น และพาคนเหล่านั้นเข้ามาสู่งานธรรมของเจ้า เพื่อปิดฉากวัฏฏะสงสารของตนเอง แล้วพระพุทธเจ้าตรัสสรุปด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตาและพลังว่า ดังนั้น อย่ามองคำพยากรณ์ของเราเป็นประโยคตัดสินโชคชะตาที่เปลี่ยนไม่ได้ สิ่งที่เราเล่าไม่ใช่เพื่อให้พวกเจ้านั่งกลัวอนาคต หรือนั่งฝันถึงยุคทองในวันข้างหน้า แต่เพื่อให้รู้ว่า ทุกลมหายใจในปัจจุบัน ทุกการตัดสินใจในวันนี้กำลังร่วมกันสร้างโลกในวันนั้นอยู่ หากไม่อยากให้โลกเดินเข้าสู่ความมืดเร็วขึ้น ก็ต้องเริ่มจากการไม่เพิ่มความมืดจากใจตัวเอง หยุดโกหก เพราะคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก หยุดเอาเปรียบคนอื่น เพราะคิดว่าไม่มีใครเห็น หยุดเมินเฉยต่อความทุกข์ของคนรอบตัว เพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเรา ทุกการคิดที่สะอาดขึ้นเพียงเล็กน้อย ทุกการให้อภัย ทุกการรักษาศีล ทุกการช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตไม่ให้ถูกทำร้าย ทั้งหมดนี้คือการค่อยๆเปลี่ยนกระแสของโลก จากทางลงสู่เหว ให้หันกลับสู่ทางที่ไปถึงงานธรรมใต้ต้นไม้ใหญ่ในอนาคต ถ้าเจ้าอยากไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้นั้นด้วยตัวเอง อยากได้ฟังธรรมจากพระศรีอาริย์ในวันนั้น อย่ารอ เริ่มสร้างเหตุในวันนี้เลย เพราะบัตรผ่านประตูงานธรรมในอนาคตไม่ได้ออกให้ในวันสุดท้าย แต่มอบให้กับทุกการกระทำที่ถูกต้อง ทุกหยดน้ำใจ ทุกเสียงสวด ทุกครั้งที่น้อมใจระลึกถึงความดีที่เจ้าทำ ตอนนี้ เมื่อพระองค์ตรัสจบ ยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งลูกเหมือนเต็มไปด้วยแสงใหม่ ไม่ใช่แสงที่ทำให้ตื่นเต้น แต่เป็นแสงที่ทำให้ใจสงบและตั้งมั่นขึ้น ผู้ฟังทุกคนก้มลงกราบพระพุทธเจ้าด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป เขาไม่ได้กลัวอนาคตเหมือนตอนแรก แต่เริ่มเข้าใจว่า อนาคตของโลกไม่ได้เขียนด้วยลายมือของใครคนเดียว แต่เขียนด้วยการกระทำเล็กๆ ของเราทุกคนในวันนี้ และสำหรับเราที่กำลังฟังเรื่องนี้อยู่ตอนนี้ ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องชาติหน้า งานธรรม ใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือยุคพระศรีอาริย์แค่ไหนก็ตาม อย่างน้อยที่สุด เรื่องเล่านี้กำลังถามเราว่า วันนี้เรากำลังเพิ่มความมืดให้โลก หรือกำลังเพิ่มแสงให้โลกอยู่กันแน่ ถ้าเรื่องนี้ทำให้หัวใจคุณนิ่งลงสักนิด มีกำลังใจอยากทำดีเพิ่มขึ้นสักหน่อย ลองเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดที่ทำได้ในชีวิตประจำวัน ถือศีลให้มากเท่าที่ทำได้ ลดการทำร้ายทั้งตัวเองและผู้อื่น เติมความเมตตาในคำพูดและสายตา หมั่นระลึกถึงความจริงของชีวิตว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เพราะทุกก้าวเล็กๆที่คุณทำในวันนี้ อาจกำลังพาคุณและคนอีกมากมาย เดินไปพบกันใต้ต้นไม้ใหญ่ในวันนั้น ในวันที่โลกสว่างที่สุดวันหนึ่งของวัฏฏะสงสารนี้ก็ได้